เพื่อนๆทั่วประเทศไทย อันนี้คือไผ่หวานเพชรน้ำผึ้ง
อืม
เราเก็บมากันสดๆเนี่ย
นออินสด
หน่อแล้วเราก็มากิน อร่อยอ่ะมันนะคะ กินสดๆโดยที่ไม่ต้องต้มมันหวานมากนี่นะคะ
หวาน
เวลานี้ก็ยังพาเพื่อนๆเนี่ยมาตะลุยชมสวน ความพอเพียง วิถีชีวิตติดดิน อันนี้เป็น หน่อกอไผ่นะคะ หน่ออะไรพี่เพชรน้ำผึ้ง
อืมไผ่หวานเพชรน้ำผึ้ง
เนี่ย อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ แล้วอันนี้อะไรนะพี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอันนี้เนี่ย
Watercress
watercress นะคะ ใช้สำหรับ สลัด
ใส่สลัดได้กินสดได้
โอ้โหเพื่อนๆ ชื่อแต่ละอย่างนะ ภาษาอังกฤษทั้งนั้น <laughs> นะคะ แล้วก็บอกตรงว่าภูมิปัญญาของชาวบ้าน ใช้หลักในการเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเพื่อนๆสุดยอดเลยเพื่อนๆดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แล้วปลูกคลุมดินอ่ะ
โอ้โห ปลูกคลุมดินนะคะ เป็นพืชคลุมดินทั้งนั้นเลย อันนี้ก็
มีกินไหมลูก
โอ้โหทั้งนั้นเลยนะ
เนี่ย
อ้อยเพื่อนๆมาดูตรงนี้เมื่อกี้เราก็มาเก็บกันตรงนี้แล้ว นี่ มะละกอไปเราไปกันเรื่อยๆเราไปกันเรื่อยๆนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ย มาชมสวนเจ้าของไร่พาชมสวนด้วยตัวเองนะคะ เนี่ยอย่างที่เห็นนี่นะคะ โอ้โหสุดยอดอะพี่เนี่ยอันนี้กล้วยอะไรอะพี่ กล้
อันนี้กล้วยไข
วย่ไข่ โอ้โหมะละกอเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยมะละกอ หวานมาก
อันนี้ แขกดำ
ชื่อมะละกออะไรนะพี่
ไอ้นั่น ไอ้เนี่ยของบราซิลมะกอบราซิลไอ้นี่แขกดำ
มะละกอบราซิลมะละกอแขกดำโอ้โห เยอะมากแล้วเพื่อนๆดูบริเวณตรงนี้ เพื่อนๆมาดูนะคะนี่
นี่ขอบบ่อเราจะปลูกด้วยมะพร้าวกะทิ
อันนี้คือมะพร้าวกะทิ มะพร้าวกะทินะ แล้วก็อันนี้เป็นบัวเพื่อนๆเห็นบัวไหมเนี่ยปลูกบัวเยอะเลย
โอ้ ดอกลาตีข้าพเจ้า
นี่ อันนี้นี่ดอกอะไรพี่
ดอกลาตี
ดอกลาตีดอกไม้มันจะออกเป็นสีอะไรอันเนี้ย
สีขาวหอมตอนกลางคืน
สีขาว โอ้โหดอกชื่อว่าดอก
ชื่อมันลาตีไง
ลาตีอ๋อ
หอมดอกกลางคืนโอ้ดูมะม่วง
มา ตรงนี้เพื่อนๆวันนี้พี่หญิงเก่งนะคะ
มะม่วงออกดอกแล้ว
ชวนเพื่อนๆมาชมเกี่ยวกับวิถีชีวิตความพอเพียงเดินตามไปเท้าพ่อเดินตามที่พ่อทำโอ้โหออกช่อแล้วมะม่วงอะไรพี่
สวยไหมสวยไหม ไอ้นี่น้ำดอกไม้สีทอง
น้ำดอกไม้สีทองปลูกแค่ปีเดียว
ปีเดียว
นี่นะคะ
นี่ก็น้ำดอกไม้สีทอง
เนี่ย บริเวณพื้นที่ตรงนี้ขอให้แบบให้มีพื้นที่เนื้อดินสุดยอดแล้ว
มีนเอาอะไรก่อน
นะคะเพื่อนๆ
มะม่วงสุกลูก
เนี่ยเห็นไหม
ไปเอาไม้มา
มีบ้านบรรยากาศสุดๆล้อมรอบด้วยแบบน้ำกลางทุ่งนะคะ
เอาไงอ่ะเดี๋ยวแม่มีไม้
สุดยอดแล้ว ฝากเพื่อนๆทุกคนที่เห็นคลิปวิดีโอตรงนี้
เดี๋ยวมีไม้
กดไลค์กดแชร์แล้ววันนี้นี่ไงเนี่ย
มีมันเอาพวงมาลัย
สดๆจากธรรมชาติเนี่ยทั้งนั้นเลยนี่
เนี่ย ถามราคาด่าง รับ
ชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็ทั้งนั้นเลยนะจำไม่วัดไม่ไหว
จำแม่นมากฝั่งนี้ด้วยลูก
มันเยอะมาก ใครสนใจอยากจะแบบมาเรียนรู้ด้วยตัวเอง
มะละกอมะละกอมะละกอ
ติดต่อมาเดี๋ยวจะพาลงพื้นที่กันนะคะนี่เอามะละกอกันด้วย
มะละกอ ตัวนี้ลำไยคริสตัลรู้จักกันไหมนี่
ชื่ออะไรนะมะละกอแล้วนะ
ไอ้นี่ฮอลแลนด์ แม่ challenge กันเลย
โอเคค่ะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเด้อค่ะก็สวัสดีค่ะ